ฮัลโหลทุกคนได้โอกาสมาเปิดคลิปสักทีนะคะ ตอนนี้ก็ เห็นต้นๆชื่อคลิปไปแล้วเนาะวันนี้เราจะไปดู BamBam กัน ก็โชคดีมากเลยนะ คือไม่เคยไปมาก่อนแล้วก็ไปคนเดียวด้วยแล้วทีเนี้ยก็คือ ในรถไฟที่เราขึ้นมา ก็มีแฟนๆแบบ ที่เขาจะไปดูเหมือนกันแล้วเขาใส่เสื้อทีมมาเราก็เลยเดินตามเขาไปก็มาดูกันนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายภาพบรรยากาศมา มาถึงแล้ว ซึ่งตอนนี้ 5:30 เกมเริ่ม ทุ่มหนึ่งแต่ว่าคนก็มาพร้อมเราเยอะอยู่นะ น่าจะไม่เร็วไปหรอกมั้ง
Make some noise. You guys ready?
나의
Thank you.
Nation, give it up one more time for the one and only BamBam!
ทุกคนจบเกมแล้วนะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ครั้งแรกกับการมาดู NBA
Our referee Shield the Warriors make Peet's Coffee donates $50 to the Warriors Community Foundation.
น้องยังอยู่
And tonight, the Warriors with 10
น้องไปแล้ว น่ะน้องอยู่ตรงนั้นอะแบบไกลๆ
$500 is on its way
สนุกมาก ก็คือ
to the Peet's Coffee
รีวิวสไตล์คนที่ไม่เคยเล่นบาสมาก่อน หรือว่าแบบไม่รู้กฎก็คือดูสนุกได้อยู่นะทุกคน อะ สนามใหญ่มาก คนประมาณ 70%ของสนาม โอเค เดี๋ยว ออกไปข้างนอกกัน
โอเคค่ะทุกคนก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ จริงๆก็ผ่านมาประมาณ 2 วันแล้วที่เราไปดูNBA กันมาเนาะวันเนี้ยก็จะมารีวิวบรรยากาศคร่าวๆรวมถึงแบบว่าในงานมา เพราะว่าที่ถ่ายมาเนี่ยก็ไม่ได้ถ่ายมาเยอะมากเขิน <laughs> เขินกล้องนิดนึงพอเอากล้องออกไปถ่ายข้างนอกก็เขิน เพราะว่าเราใช้โทรศัพท์ถ่ายเดี๋ยวเอาไว้ถ้า มีโอกาสได้ซื้อกล้องที่มันใช้สะดวกกว่านี้ หรือว่าไซส์เล็กกว่านี้ก็ จะพยายามถ่าย vlog มาให้ดูนะคะ ก็สำหรับการไปดู NBA ในครั้งนี้รีวิวตามสไตล์คนไม่เคยดูบาสมาก่อนเนาะก็คือ สนุกเลยนะคะ ทีมที่แข่งที่เราไปดูอ่ะจะเป็น LA แข่งกับ Warrior เนาะก็คือ จากที่ถาม Host Family มาเขาก็บอกว่าแบบเออมันเป็นทีมใหญ่ทั้งคู่แบบเป็นทีมที่ดี ซึ่งแบบ ตอนที่เราไปดูอ่ะก็คือสนุกเลยนะคะ แบบถึงแม้เราจะไม่รู้จักใครเลยเนาะ แล้วก็ ตัวเกมอ่ะสนุก แล้วก็คนที่เชียร์ก็คือน่ารักมาก ด้วยความที่เราไปเพราะว่าเราอ่ะไปเชียร์น้อง BamBam เนาะแล้วคือแบบ ตอนที่ไปนั่งอ่ะก็มีคนนั่งข้างๆเราแหละเขาก็แบบ แล้วก็มีอากาเซ่ด้วยนะ คืออยู่แถวถัดข้างหน้าเราอ่ะเขาก็คงรู้แหละว่าเรามาเชียร์ BamBam เขาก็แบบเหมือนมาทักว่าแบบเอ้ยมาเชียร์ BamBam หรออะไรอย่างเงี้ย ฉันก็บอกว่าเออนี่เราก็เลยบอกว่าเออใช่แล้วเรามาเชียร์ BamBam แล้วคนข้างๆอ่ะเขาไม่รู้จักเขาก็ถามว่าแบบ BamBam คือใครอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าอ๋อ BamBam ก็คือเป็น K-pop idol เนาะอะไรอย่างเงี้ย คือตอนนั้นนะคือเขามาถามเราว่าแบบ BamBam คือใครใช่ไหมแต่แบบพอน้องออกมาโชว์อ่ะก็คือคนข้างๆ คนแบบรอบๆอย่างเงี้ยเขาก็คือช่วยกรี๊ดคือสนุกไปกับน้องคือเขาดู enjoy กันมากไม่ว่าจะเบรกไหนคือ NBA อ่ะมันเป็นเกมที่ค่อนข้างเบรกบ่อย หมายถึงว่าวันที่เราไปดูอ่ะคือเกมมันอ่ะเบรกบ่อยมากเหมือนแทบจะแบบทุก 4-5 นาทีอ่ะก็จะมีเบรกโชว์หนึ่งครั้งเบรกเล่นกับแบบมีแบบ cam time อย่างเช่นแบบเหมือน dance time ที่แบบเหมือนจะมีแบบกล้องไปถ่ายแล้วคือทุกคนอ่ะ enjoy มากแล้วก็สนุกมาก พอตอนช่วงที่น้องโชว์อ่ะคือเรารู้แหละว่าแบบในสนามมาส่วนใหญ่อ่ะน่าจะเป็น แฟนบาสเองมากกว่าที่จะเป็นอากาเซ่เนาะเพราะว่าจากที่สังเกตอะส่วนใหญ่ก็คือเขาแบบเป็นแฟนบาสกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเอ้ยเขาแฟนบาสเขา enjoy ไปกับโชว์ของน้องมากๆเลยก็ดีใจกับน้องแบมมากๆนะคะ สำหรับรีวิวการเดินทางคนเดียวครั้งแรกเพราะว่านี่คือการไปซานฟรานครั้งแรกของเรานะคือ ด้วยความที่แบบว่าเราก็ค่อนข้างไปมาแบบ 2-3 ครั้งแล้วก็พอรู้แล้วบ้างว่าเหมือนรถไฟขึ้นยังไง แล้วที่เนี่ยระบบสาธารณะขนส่งสาธารณะค่อนข้างดีตรงที่คือเราอะเคยบ่นไปในคลิปก่อนหน้านี้ว่าแบบแถวบ้านเราอะรถมันมีชั่วโมงละคันใช่คือมันมีชั่วโมงละคันจริงแต่ว่าเราเช็คได้ตลอดเลยนะคะว่าแบบเหมือนมันมากี่โมงมันจะเลทกี่นาทีอย่างเงี้ยคือถึงรถจะมีชั่วโมงละคันอะแต่ว่าเราอะไม่ได้ออกไปรอนานขนาดนั้นก็คือรอตามที่เวลาที่เขาแจ้งเลยว่าเหมือนแบบ จะถึงบ้านเราตอน 7:45 นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยออกไปตอนแบบ ก่อนถึงประมาณแบบ20นาทีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะใช้เวลาเดินไปประมาณแบบ15-20นาทีแล้วแต่ความรีบเนาะ เดินไปสถานี ฉะนั้นเนี่ยก็เลยแบบว่าคือถึงรถมันจะมีน้อยอะแต่ว่าเราอะไม่ได้แบบต้องนั่งรอเหมือนที่ไทยอะคือที่ไทยอะ รถเยอะนะแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมที่แบบว่าเราอะจะต้องไปนั่งรอรถเมล์แต่ละทีอะคือชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบรถมาคันละชั่วโมงแล้วก็ไม่เคยรู้เลยว่าแบบเมื่อไหร่เราจะต้องรอไปถึงเมื่อไหร่แต่อันเนี้ยก็คือเราเช็คได้เลยคือมีแค่แบบ2อย่างเท่านั้นที่คุณจะตกรถอะก็คือคุณนั่งป้ายรถเมล์ผิดฝ่าย ที่เราเคยทำกับเราออกมาสายเกินไปแล้วคือทีเนี้ยเดินมาไม่ทันเวลาก็คือตกรถเพราะว่าเรามาสายเองอะ ส่วนใหญ่อะก็คือแบบแทบจะไม่มีเหตุการณ์แบบของการที่แบบรถเขาคือไม่ใช่ว่ารถเขาไม่ล่าช้านะคือเขาก็ล่าช้า3นาที5นาที เหมือนกันแต่ว่าคือเขามีแจ้งในแอปเลยคือถ้าสมมติว่าใครเคยมาต่างประเทศอะน่าจะคุ้นแหละเหมือนแบบพอเรา search ใน Google Map อะมันจะบอกเลยว่าเที่ยวที่เราอยากขึ้นคือกี่โมงแล้วมีเที่ยวต่อไปกี่โมง แล้วเที่ยวที่เราอยากขึ้นอ่ะมันล่าช้าไหมถ้าล่าช้ามันจะเขียนบอกเลยว่าล่าช้ากี่นาทีอย่างเงี้ยคือแบบระบบของเขาค่อนข้างดีมากๆนะคะหลังจากที่ไปคือโชคดีที่แบบมันเป็นเกมที่ค่อนข้างดังมากเนาะแล้วก็ทีเนี้ยเราก็เลยเจอคนที่เขาไปเชียร์บาสอะตั้งแต่ใน train ละพอลงจาก train อะเราก็คือตามเขาไปเลยไปถึงก็แบบมีรถเมล์คือเราก็หาข้อมูลมาแล้วบ้างแหละก็คือต้องนั่งสาย22ก็แบบเจอ22พอดีแล้วก็คือทั้งคันอะก็ส่วนใหญ่ก็คือไปเชียร์บาสหมดเลยด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าแบบเป็นเกมที่ดีการเดินทางไม่ได้ยากมากขากลับหลายๆคนก็แบบเป็นห่วงว่าแบบจะกลับได้ไหมหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยขากลับก็คือเกมอะมันเลิกประมาณ 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งเนาะคือตอนที่เราออกมา ตรงที่สถานีอ่ะหมายถึงว่าตรง Chase Center อ่ะตรงสถานีแบบ bus station อ่ะคือเหมือนเขามีรถฟรีจอดอยู่ให้เราสามารถเหมือนมาที่ train station ได้อย่างเงี้ยคือเราก็นั่งรถอันนั้นมาเขาก็ไปจอดที่ train เลยแล้วเราอ่ะก็นั่งจาก train กลับมาที่สถานีแถวบ้านแล้วหลังจากนั้นอ่ะเราก็ เรียกแท็กซี่จากแอปมารับนะคะก็แอปเรียกแท็กซี่ที่เนี่ยก็ค่อนข้างดีเหมือนกันก็คือแบบ คือด้วยความที่มันจะมีหลาย rate ราคาเนาะให้เราแบบสามารถเลือกได้อย่างเช่นสมมติเราไม่ได้เรียกเป็น Uber นะคือจำชื่อไม่ได้อะว่ามันคือแอปอะไรแต่ว่ามีแอปเนี้ยในโทรศัพท์อันเดียวอ่านไม่ออกอะว่ามันต้องอ่านว่าอะไรเดี๋ยวขึ้นจะขึ้นชื่อให้ตรงนี้อีกทีนึงแล้วกันนะคะชื่อแอปที่เราขึ้นรถมาเนาะก็คือเหมือนแบบว่า ตัวแอปอะเราจะสามารถดูได้เลยว่า อีกกี่นาทีรถจะมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ คือเราสามารถเลือกได้ตามเงินที่เราต้องจ่ายอย่างเช่นแบบถ้าเราอยากให้รถมาภายใน3นาทีอะเราก็จ่ายแพงหน่อยแต่ว่าถ้าเราไม่เป็นไรเราไม่รีบมากเราอยากให้รถมาภายใน10-12นาทีเราก็จะจ่ายถูกกว่าอย่างเช่นแบบจาก train station มาถึงบ้านเราอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็มันจะใช้เวลาประมาณ10นาทีเนาะแล้วก็ ระยะทางอะที่เดินทางจะประมาณ10-12นาทีแล้วเราอะมันก็จะมี rate ราคาให้เลือกอย่างเช่นแบบถ้าเราต้องการให้รถมาภายใน1-3นาทีในนี้แล้วรีบมากๆอย่างเงี้ย ค่ารถมันก็จะแพงนิดนึงก็คือมันก็จะแบบเกือบ20ดอลอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบถ้าเราไม่รีบมากเหมือนวันนั้นที่เรามาเราก็ไม่ได้รีบมากอยู่แล้วเพราะว่า คืออีกวันนึง เราหยุดเนาะก็เลยแบบไม่เป็นไรเราไม่ได้รีบกลับไปต้องนอนเร็วอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบให้รถอะมาแบบภายใน10-12นาทีอะซึ่งค่าจากที่แบบเกือบ200มันก็เหลือแบบเกือบ10เกือบ20ดอลอะมันก็เหลือแค่แบบเหมือน10ต้นๆ12 13ดอลรวม VAT แล้วอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันก็ค่อนข้างดีแล้วรถเขาก็มาภายในเวลาที่กำหนดก็คือไม่เกิน10นาทีคือตั้งแต่ที่เรียกมาจากแอปเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคเขาก็ เหมือนหมายถึงว่าคนขับก็ค่อนข้างโอเคเลยอะไรเงี้ยตอนที่เราถึงสถานี train station แถวบ้านเรามัน5 ทุ่มแล้วเนาะก็แต่ว่าคือ จริงๆอะอยากจะทำคลิปแยกเกี่ยวกับรีวิวเมืองที่อยู่มากเพราะว่าเมืองที่อยู่อะ ค่อนข้างที่จะแบบว่าเป็นแบบเหมือนเป็น good city อะอธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่แบบ บรรยากาศดีทุกอย่างดีแบบเหมือนที่เคยพูดกับน้องมินไว้ว่าแบบว่า ไม่ค่อยเปลี่ยวอะไรเงี้ยแบบ คือมันมืดนะมันไม่มีคนแต่ว่ามันไม่ได้ดูแบบ ที่เราจะถูกโจรกรรมหรือเราจะมีอาชญากรรมเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือเมืองมันค่อนข้างที่จะแบบ กู๊ดมากๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเอาไว้ คลิปแยกแล้วก็ กลับมารีวิวถึงเรื่องแบบ ไปดูคอนอีกรอบหนึ่งก็คืออย่างที่เห็นนะคะทุกคนดิฉันก็เลยซื้อเสื้อมาหนึ่งตัว ซึ่งแบบโชคดีมากๆว่าวันที่ไปซื้ออ่ะคือมันเป็นแบบ 50% off อะหรือ 40% off อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่แบบมันเป็นสถานตัว stadium อะมันเป็นของ Chase เนาะก็คือบัญชีธนาคารเราอะก็คือผูกกับ Chase พอเราใช้บัตร Chase จ่ายอะคือแบบแทบจะลดราคาทุกร้านในนั้นเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบเหมือนก็ save เงินไปได้ในระดับหนึ่งซึ่งก็ ถือว่า happy นะคะก็สำหรับใครที่แบบติดตาม vlog อยู่คือเราอะ พยายามที่จะถ่าย vlog มาหลายรอบแล้ว แต่แบบมันไม่เคยสำเร็จเลยอะคือพอแบบ จะต้องยกกล้องขึ้นมาแล้วก็แบบเหมือนพูดกับกล้องอะแล้วมันมีคนมามองเรา แล้วเราก็เขินก็เลยแบบ ไม่สำเร็จสักทีจริงๆคือวันนั้นที่แบบ ที่คือถ้าเห็นคลิปน้องมิ้นจะรู้ว่าแบบจริงๆเรากำลังจะไปซานฟรานต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่าจะถ่ายเหมือนกันวันนั้นแต่ก็คือแบบ เริ่มไปแล้วด้วยนะแต่แบบว่าเขินอะก็เลยแบบถ่าย vlog ไม่จบสักทีแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวกำลังมีแผนว่าจะซื้อกล้องแบบที่มันเป็นแบบ DJI Pocket อันเล็กๆอะคิดว่าถ้ากล้องเล็กลงอาจจะเขินน้อยลงแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบบว่า จะแบบกล้าถ่ายหรือเปล่าแต่จะพยายามถ่ายมานะทุกคนเดี๋ยวคิดว่า ถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวจริงๆอ่ะจะตั้งใจถ่ายเพราะว่าแบบแต่ละครั้งที่ไปอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบบเหมือนทริปกินเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ไปแบบตามสถานที่ท่องเที่ยว ยังไงถ้าแบบวันไหนที่แบบ โอกาสดีๆเราก็คือตั้งใจไปเที่ยวจริงๆแบบไปเก็บที่เที่ยวเงี้ยเดี๋ยวเราจะถ่ายมาฝากแน่นอนถ้าเป็นวันนั้นจะพยายามไม่เขินเนาะก็ขอบคุณทุกคนที่แบบติดตามมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณถ้าหากว่าแบบมีอากาเซ่ท่านไหนแบบที่หลงมาแล้วแบบอาจจะไม่รู้ว่านี่ใครก็คือนี่ก็เป็นอากาเซ่เหมือนกันแล้วก็ถ้าครั้งหน้าตาหนูมาโชว์ที่แบบที่สถานีที่แบบที่เดิมเนี่ยมาโชว์อีกก็คิดว่าน่าจะไปแน่นอนแล้วก็ถ้าหากว่าแบบจับพลัดจับผลูว่าแบบเขารวมตัวกันแล้วเขามีคอนที่นี่อย่างเงี้ยก็จะพยายามไปให้ได้แน่นอนนะคะทุกคนยังไงก็คือฝากวิดีโอนี้ด้วยนะแล้วก็ฝากคลิปต่อๆไปด้วยเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปอ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดเดี๋ยวจะกลับไปเรื่อง au pair เหมือนเดิมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับตารางเวลาตารางชีวิตของ au pair กันเพราะว่าเห็นเพื่อนๆหลายๆคนในกลุ่ม au pair อ่ะ พูดถึงเรื่องแบบตารางงานแบบนี้ work ไหมตารางงานแบบนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมารีวิวในส่วนของตารางงานของเราเนาะว่า งานของเราที่ทำอ่ะเป็นยังไงบ้างแล้วก็เราชอบหรือว่าไม่ชอบหรือเปล่ายังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะฝาก Subscribe ช่องนี้ด้วยช่องนี้คอนเทนต์ส่วนใหญ่อะช่วงนี้อยากอาจจะเป็นเรื่องของ au pair ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีอาจจะมี vlog life กับไลฟ์สไตล์นิดๆหน่อยๆเนาะทุกคน ไปละค่ะบ๊ายบาย